เมื่อครั้งก่อนเราได้อธิบายถึงฐานที่เจ็ดฐานทั้งเจ็ดฐานคือฐานที่หนึ่งปากต่งจะต่นมี้ซ้ายใช้ขวาฐานที่สองเราตาฐานที่สามกลางกักที่สาฐานที่สี่ปากช่องไปดานฐานที่ห้าปากช่องคอฐานที่หกกลางลำตัวตรงกับสมดือที่เราเรียกว่าที่สิบ ด้านเหนือขึ้นมาสองนิ้วมือนั่นเป็นฐานที่เจ็ดฐานที่เจ็ดทั้งหมดนี้เป็นทางไปเกิดมาเกิดไม่ใช่เป็นการที่เราระบุหรือแต่งตั้งเราเองเป็นทางไปเกิดมาเกิดเวลาเราจะไปเกิดเราก็จะต้องเดินฐานที่เจ็ดฐานที่หก และมาฐานที่ห้าที่สี่สามสองหนึ่งแล้วก็ออกไปเกิดนี่เป็นการไปเกิดและเวลาเราจะมาเกิดเราก็ต้องเข้าจมูกขวาเข้าจมูกหญิงเข้าจมูกซ้ายชายเข้าจมูกขวาแล้วก็ผ่านฐานที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกแล้วก็มาฐานที่เจ็ดมาอยู่ที่นั่นนี่เป็นการมาเกิดเป็นทางไปเกิดมาเกิด โดยแท้เพราะฉะนั้นไม่แช่เป็นการที่เรากำหนดขึ้นเอาเองเป็นทางใครเกิดมากเกิด,ดโดยธรรมชาติเมื่อเราทราบเช่นนั้นแล้วเรากำหนดใจของเราอยู่กับบริกรรมนิมิตคือรูปแก้วนั้นเมื่อเราเดินฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดแล้ว เราก็เอาใจของเรากําหนดอยู่ที่ดวงแกวที่ฐานที่เจ็ดนั่นเลยอันนี้เป็นฐานตายหมายถึงว่าถ้าเราปฏิบัติรั้งที่สองเราไม่ต้องผ่านฐานที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วเรามาไว้ที่ฐานที่เจ็ดเลยเมื่อผ่านฐานที่เจ็ดแล้วเราก็เข้าไปอยู่ในกลางดวงนิมิตฐานที่เจ็ดนั่นรั้งแรกเราจะไม่เห็นอะไรเขาเรียกว่าบริกรรมนิมิต มันคู่กับบริการภาวนาและถ้าเราบริกรรมหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้ามันจะจะ,จะมีสมาธิขึ้นมาบ้างนี่เราจะเห็นดวงนิมิตนั้นเห็นบ้างหายบ้างเห็นบ้างหายบ้างอันนี้เราเรียกว่าอุกหานิมิตคือนิมิตจิตตาแล้วคู่กับอุปจาระภาวนานี่พอเราทําหนักเข้าหนักเข้าสมาธิมันแนบแน่แนขึ้น ในดวงจะไม่หายเราจะขยายเข้าขยายออกไดดวงนะนี่เขาเรียกว่าปฏิภาคน,นี้คู่กับอัปปนาภาวนานี่เผ่าเรกนิมิตสามภาวนาสามเป็นของคู่กันเกี่ยวกับด้วยสมาธิสมาธิไม่มีเราเรียกว่าบริกรรมภาวนา เห็นบ้างหายบ้างเห็นบ้างหายบ้างเราเรียกว่าอุปจารภาวนาแล้วถ้าเห็นอยู่ตลอดเขาเรียกว่าภาวนาคู่กับปริกรรมนิมิตอุปานิมิตปฏิภาคอันนี้เมื่อดวงนั้นเป็นปฏิภาคแล้วมันก็จะกลายเป็นดวงปฐมมรรคไปดวงปฐมมรรคนี้เราเรียกว่าเป็นทาง ไปของพุทธเจาา้าพระสานถ้าเราไม่ได้ไม่มีดวงสมมตินี้เราไม่สามารถที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้หรือเราเรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสานิริปันเป็นทางไปของพุทธเจ้าพระสารทารั้งปวงท่านจะต้องผ่านดวงนี้ไปเมื่อเราได้ดวงสมมติแล้วดวงสมมติขยายออกเราก็จะเห็นดวงสิ้นทางดวงสิ้นเนดวงสมาธิทางสมาธิ ในดวงปัญญาในกลางดวงปัญญาดีวิ olan, มุตติกลาวิมุตติมีวิมุตติยาทัศนะในเราก็จะเห็นกายมโนสีกายที่เรานอนไปกลางคืนฝันเรานอนกลางคืนเราจะฝันเห็นกายนี้ทุกทุกคืนกายนี้อยู่ในกลางดวงวิมุตติยาทัศนาเราพ็นิ่งขำในกลางกายมโนอียดเราก็จะเห็นดวงตามที่ทำใเกิดการมโนสีจะเห็นกายที่กายของกายรูปของกายธรรมในกลางอ่า ในโลสินมาทิปัญญามุติยานทัศนะในกลางโดยมุติยานทัศนะนั้นเราก็จะเห็นกายทิพย์หยาบในกลางกายทิพย์หยาบมีโวงธทรมธรรมเป็นกายทิพย์หยาบเห็นโลสินมาทิปัญญามุติยานทัศนะในกลางมุติยานทัศนะเราจะเห็นกายทิเบียในกลางกายทิเบียมีดวทธรรมธรรมเป็นกายทิเอียมีโลกินมาทิปัญญามุติยานทัศนะเราเห็นกายรูปรมหยาบ ในกลางกายรูปพรหมหยาบมีดวงธรรมธรรเป็นกายรูปธรรมดาเห็นดวงสมาธิปัญญาโมทิจารทนะเราจะเห็นกายรูปคมละเอียดในกลางกายรูปคมละเอียดเราจะเห็นดวงธรรมธรรมเป็นกายรูปคมละเอียดจะเห็นดวงสิ้นสมาธิปัญญาโมทิจารทนะเราจะเห็นกายอารมณ์พรหมหยาบในกลางกายรูปหยามอารมณ์พรหมหยาบก็มีดวงธรรมธรรเป็นกายรูปพรหมหยาบดวงสิ้นสมาธิปัญญาโมทิจารทนะ เราจะเห็นกายรูปของเอียดในกลางกายอรูปของเอียดเราก็จะเห็นดวงธรรมธรรมเป็นกายรูปควาเอียดดวงเส้นวาเป็นอย่ามรูปในอย่างรัตนะเราก็จะเห็นกายธรรมกายธรรมหรือกายหรือ,รอ,รอโคตรปูนนั่นเป็นวิสุทธิขันเป็นธรรมขันเป็นกายนิจจสุขขังอัตตาส่วนกายมนุษย์ที่พรหมอุภรมกาย เรานี้เป็นสังคตธาตุสังฆธรรมเองกายที่ยังมีปัจจัยปรุงแต่งอยู่ส่วนกายธรรมนั้นเป็นกายที่ไม่มีปัจจัยปรุงแตง่งเราเรียกว่าอาสังคตธาตุนสังฆธรรมหรือเป็นวิสุทธ,ธิขันเป็นธรรมขันถ้าเราจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานเราจะต้องเข้ากายธรรมนี้ไปแล้วเราก็จะได้อธิบาย วิธีเดินตั้งแต่กาย